สวัสดีครับพี่โจนะครับแห่งช่อง Thee-Thailand นะครับเราพาชมเราพาไป วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมวัดชื่อดังเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านธนบุรีนะครับ ที่นี่ก็คือวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับในช่วงของรัชกาลที่สามนะครับ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าวัดประยูรวงศาวาสนะครับ เรามาจากตรงสะพานพุทธนะครับแล้วก็เดินข้ามสะพานมาแล้วก็เดินมานิดนึงก็จะถึงวัดประยูรแล้วนะครับ นี่คือทางเข้าของวัดประยูร ไปชมกันนะครับว่าจะมี อะไรบ้างนะครับที่วัดประยูรแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณภายในวัดแล้วนะครับ กำลังพาทุกคนเดินเข้าไปชมนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะ พระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ในสมัยรัชกาลที่สามสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหา ประยูรวงศ์เป็นผู้สร้างนะครับ อันนี้เขากำลังมีพิธีกันอยู่นะครับ หลวงพ่อพระพุทธบุญนาคครับตอนนี้ กำลังมีพิธีกันอยู่นะครับผม
สุจริตังจเรตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเวทิตังเอ
ครับเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนะครับ บริเวณด้านหลังฮะจะมีวิหาร หลวงพ่อแก้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดประยูรวงศาวาสนะครับ
ปริตวาวิหารติตถาสุติยังคาถา ตติยังคาถาจะโตทังอิติโอธรรมโตสิริยังสัพพติสัพพันตายะ
ครับท่านจะเป็นพระอาจารย์สอนหนังสือไทยแก่กุลบุตรในตระกูล สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์นะครับผม ครับนี่จะเป็นอาคารสิริภักดีธรรมนะฮะสร้างขึ้นเพื่อ เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพนะครับ
สัพพสิริ
ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นนะฮะของวัดแห่งนี้นะครับ พระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะฮะ เมื่อสองสามวันก่อนครับผมเป็นงานหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดปีวัดประยูรวงศาวาส ครับเดี๋ยวเราไปชมกันโดยรอบพระบรมธาตุเจดีย์นะฮะ จะเป็นเจดีย์ องค์ใหญ่ทรงกลมนะฮะสันนิษฐานว่าเป็นรูปโอ่งคว่ำนะฮะ มีความสูง หกสิบจุดห้าสองห้า เมตรนะฮะฐานส่วนล่างนอกครับวัดโดยรอบ ได้หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตรนะ แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเมตรฮะ แล้วก็ยังมี ช่องคูหาเรียงรายล้อมรอบชั้นล่างพระเจดีย์ฮะอีกห้าสิบสี่คูหานะฮะ ชั้นบนถัดจากห้องคูหาขึ้นไปก็จะมีพระเจดีย์เล็กสิบแปดองค์นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาชมด้านล่างฮะโดยรอบของ พระบรมธาตุ มหาเจดีย์กันก่อนนะครับผมที่วัดประยูรแห่งนี้นะครับ สวยงามครับอันนี้ เป็นช่วงเช้าๆนะฮะ ช่วงค่ำๆเขาก็จะเปิดไฟสวยงามนะ ถือเป็นวัดชื่อดังนะครับแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธนนะฮะ วัดแห่งนี้นะครับเคยมี ภาพยนตร์มาถ่ายทำด้วยนะครับที่นี่แล้วก็ได้ออกฉายไปแล้วนะครับเมื่อปี หกหนึ่งนะครับ ชื่อว่าภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง ครับตอนนี้เราก็เดินมาโดยรอบนะฮะ เราจะพาขึ้นไปชมกันด้านบนนะของพระบรมมหาธาตุเจดีย์นะ สวยงามมากครับ เราจะไปตรงทางขึ้นนะ ครับและตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับของ พระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเลยนะครับ ครับพิพิธภัณฑ์ประยูรภัตตาคารนะครับ นี่ครับบริเวณภายในนะครับก็จะมีพระพุทธรูปหินปางนาคปกครับ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่นะครับ สามารถมาชมแล้วก็มาอ่านกันได้นะครับ ซึ่งน่าจะหาชมยากนะครับผมมีที่นี่นะครับ วัดประยูรวงศาวาส ถ้าใครมาที่วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็มาชม เจดีย์นะครับ แล้วก็ทางขึ้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ สามารถแวะชมกันได้ก่อนที่จะ เดินขึ้นไปชมเจดีย์นะครับ นี่ครับ ประวัติผู้สร้างวัดนะครับ ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์นะครับ ลองมาอ่านกันได้ครับ นี่ครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็มี มีพระ มากมายนะฮะพระโบราณนะฮะ ที่สำคัญหาชมยากนะครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะครับ ให้ลูกหลานได้ ชมนะครับในภายภาคหน้าด้วยนะครับ ครับและนี่ก็คือประวัติของพิพิธภัณฑ์ประยูรภัตตาคารนะก็คือสร้างขึ้นเมื่อ ศักราชสองสี่สองแปดนะฮะ เป็นที่ตั้งของห้องสมุดประชาชนแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นที่จัดแสดงพระพุทธรูปบูชาและพระเครื่องค้นพบจากกุภายในพระบรมเจดีย์ธาตุนะครับ พร้อมพระบรมสารีริกธาตุสองครั้งนะครับ นี่จะเป็น สภาพของพระบรมธาตุเป็นรูปพระ มหาเจดีย์ก่อนทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับลองมาอ่านกันได้ครับ องค์ใหญ่มาก ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นใบลานวะเป็นคล้ายๆว่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาชมด้านในนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเจดีย์นะครับด้านใน ครับนี่ก็คือพระพุทธรูปหินหยกขาวปางปฐมเทศนานะฮะ งามมากครับ เราจะมาไหว้กันก่อนนะครับ ครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับ แล้วก็ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ดอกไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมโดยรอบ พระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับ อยู่บริเวณด้านล่างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการตีระฆัง กันก่อนนะครับ ก็คือจะมีระฆังใหญ่หนึ่งระฆัง แล้วก็ระฆังเล็กอีกแปดระฆังนะครับ แต่ละระฆังก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะครับ นับจากระฆังใหญ่นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจหน้าที่การงาน เจริญรุ่งโรจน์นะครับ ครับส่วนระฆังเล็กนะครับ อย่างแรกจะเป็นโภคทรัพย์มั่นคงนะครับ ต่อมาจะเป็นเจริญรุ่งเรืองดั่งใจปรารถนานะครับ แล้วก็พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ครับ อายุยั่งยืนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ชีวิตสุขสันต์ร่มเย็นเป็นสุขครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ เพิ่มพูนทวี ก็การศึกษาสำเร็จดั่งใจหวัง เดินกันต่อเลยนะครับ อันนี้แดดกำลังมาเลยครับ ครับตรงบริเวณด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ เพื่อขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะครับของพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับผม ถ้าเกิดจะเดินไปทางนู้นก็จะเป็นอ่ารอบพระมหาเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราพาชมสามารถขึ้นได้นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพาไปนะครับ บรมธาตุเจดีย์แห่งนี้นะครับ เคยได้รับรางวัลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเป็นรางวัลนานาชาตินะครับ เป็นรางวัลยอดเยี่ยมนะครับของทาง มรดกทางวัฒนธรรมนะครับ จากยูเนสโกนะครับ ถ้าเราเห็นในช่องนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายอยู่รอบ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ตลอดของ ขึ้นมาพระเจดีย์เลยครับ ของพระเจดีย์นะครับล้อมรอบของ มหาธาตุเจดีย์นะครับ เรียงรายสวยงามมากครับ ไม่มีแดดนะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไป ของพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ครับจะเป็นป้ายทางขึ้นนะครับ เราต้องไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ถอดรองเท้าด้วยนะครับผม เราจะพาขึ้นทางขึ้นแล้วนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปอ่า ชั้นสองของ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ของวัดประยูร จะเป็นทางแคบๆเล็กๆนะครับค่อยๆขึ้นกันด้วยนะครับเพื่อความระมัดระวังนะ นี่ครับขึ้นมาก็จะเจอ เป็นระฆังนะครับผม บริเวณด้านบนของพระเจดีย์นะครับสูงมากเลย บริเวณชั้นสองของพระบรมธาตุเจดีย์ก็มีระฆังรายล้อมด้วยนะครับ มาตีระฆังกันได้นะครับ ครับบริเวณตรงหน้าเราก็จะเป็นทางลงนะครับเมื่อกี้เราขึ้นมาทางนู้นนะครับ ครับทางลงก็เหมือนเดิมนะฮะจะแคบๆนะฮะ จะเป็นสำหรับเดินได้คนเดียวนะฮะค่อยๆลงกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกแล้วนะครับ ได้รับรางวัลของยูเนสโกนะครับ ในปีสองพันสิบสามนะฮะ แล้วก็สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อมูลเกี่ยวกับทางวัดนะฮะหรือว่าองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ก็สามารถมาสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชมเขามอนะครับ สร้างในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะ เป็นภูเขาหินจำลองนะครับ ก็จะเป็นประวัติของเขามอนะครับวัดประยูรวงศาวาส จะมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์เขามอด้วยนะครับ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ออกแบบและควบคุมโดย การบูรณะกรมศิลปากรนะครับ นี่ครับก็จะมีนะครับ นายแพทย์แดนบิดวัสเลนะครับ นะครับอนุสาวรีย์ปืนสามกระบอก ศาลาสุวภักดิ์วิไลพันธ์นะฮะหรือว่าศาลาฝรั่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมอ่า เป็นคลองเล็กๆนะครับเพราะว่าวัดที่นะครับ จะมีเต่าเยอะที่สุดเลยฮะ ในวัดประยูรวงศาวาส แล้วก็สามารถให้อาหารเต่ากันได้นะครับ นะครับที่ใกล้เราที่สุดนะครับเต่าตัวนี้ สักครู่หนึ่งเราก็จะซื้ออาหารมาให้เต่าด้วยนะครับ ตอนนี้เราชมบรรยากาศกันก่อนนะ สวยงามมากครับเขามอนะครับ ใครที่มาวัดนี้นะครับต้อง แวะที่เขามอด้วยนะครับเป็น สวนพักผ่อนนะฮะแล้วก็ จะมีน้องเต่านะครับ มากมายเลยครับที่นี่ เยอะที่สุดก็ว่าได้ครับ วัดประยูรวงศาวาส ตรงด้านซ้ายมือเราก็จะมีพระพุทธรูป นี่ครับองค์พระพุทธรูปนะครับอยู่ในบริเวณเขามอนะครับ นี่ครับต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีชื่อบอกหมดเลยนะครับว่าจะเป็นโพด่างนะครับ ว่าจันหอมนะฮะ สวยงามมาก มีเต่าเยอะเลยนะครับ นี้เราเดินชมโดยรอบ รั้วนี้นะครับเห็นเขาว่าจากข้อมูลนะครับเป็น มาจากประเทศอังกฤษเลยนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับ รัชกาลที่สาม เป็นประตูรั้วเหล็กนะครับประตูรั้วแดง ตรงกลางจะเป็นคล้ายว่าเป็นเกาะ จำลองนะครับ สามารถมาเดินพักผ่อนกันได้นะครับ ก็เที่ยวชม เต่านะครับที่นี่นะครับวัดประยูรนะครับ เยอะมากเลยครับ สักครู่หนึ่งเราก็จะไปซื้ออาหารเต่านะฮะมาให้ เต่าทั้งหลายนะครับ นี่ครับตรง กลางสระนะครับก็จะมีเต่ายักษ์นะครับ เป็นเต่าจำลอง ครับบริเวณ ตรงด้านนี้นะครับจะเป็น อาหารเต่านะครับ เป็นกล่องละยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเต่านะ ครับจะเป็นอาหารเต่าครับตอนนี้เราซื้อมาสองกล่องนะครับกล่องละยี่สิบนะ ทั้งหมดก็สี่สิบบาทแล้วก็เขาจะมีไม้ให้อาหารเต่าด้วยนะครับ จริงๆศาลานี้นะครับก็สามารถให้อาหารเต่ากันได้ครับ แต่ว่าที่นี่ครับเขาบอกว่าให้โดยรอบได้นะครับบริเวณเขามอนะครับสามารถให้อาหารเต่าได้ แต่บริเวณจุดตรงกลางนี้ก็จะมีเต่าเยอะเลยครับเพียบเลย นะครับเต่าเต็มเลยครับที่เต่า เราจะให้อาหารเต่านะ ยื่นหัวมาแล้วอาหารเต่า จากกล่องแรกก่อนเลยครับ แล้วค่อยๆเสียบไปนะครับ อันนี้มันเสียบได้หรือเปล่า เต่ายื่นมาแล้วอ้าวกินเลย เสียบยากนิด กินซะ เป็นวัดเดียวนะครับที่มี สามารถให้อาหารเต่าได้วัดประยูรนะครับนี่ที่เดียวนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนมุมมาให้ด้านนี้บ้างนะครับ ตรงนี้จะคนน้อยนะครับ พระเจ้า จ้า จ้า เต่าเล็กก็มีนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีเต่าเยอะที่สุดเลยครับ ใครที่ชอบเต่านะครับสามารถมาให้อาหารเต่าแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ เต่ามาฝั่งนี้บ้างครับ ว้าวงงง เต่าน้อย กินได้ไหมเนี่ย เสียบยากมากนะครับมะละกอครับ เสียบไม่ได้แล้วมันจะค่อนข้างที่จะเละนะ จะมาเปลี่ยนเป็นกล้วยบ้างนะครับกล้วยกล้วย กล้วยน่าจะเสียบไม่ยากนะ มะละกอนี่เสียบยากมาก ครับผมสำหรับที่วันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับที่นี่ก็คือวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารครับ อยู่บริเวณใกล้ๆกับเชิงสะพานพุทธนะครับ อยู่ในย่านฝั่งธนนะครับผม สามารถมาเที่ยวชมกราบไหว้พระ รวมถึงชมความงดงามของพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับซึ่งเป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับ ซึ่งได้รับการ รับรองแล้วก็ได้รับรางวัลจากยูเนสโกนะครับ ในด้าน มรดกวัฒนธรรมนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นอกจากนั้นครับที่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเขามอครับเขาหิน จำลองนะครับ สามารถมาให้อาหารเต่าแล้วก็แวะพักผ่อนตรงที่วัดประยูรแห่งนี้กันได้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Thee-Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ